สวัสดีค่ะ เพนสิพามาเบิ่งไอ้น้อยเก็บแตง แตงไทยจ้ะแตงไทยเบิ่งเพิ่นปลูกอยู่ในอันแซมมันปลายยางโอ้ยแม่ใหญ่จงแล้วกำลังเก็บอยู่
นั่นนั่น
อันขวยมะแดงได้ลูก
เดี๋ยวน้ำเพิ่น
ใส่ไอ้น้อยได้ยัง อันนี้
มีเจ็บ
ยายจงให้ติ
เจ็บไห้น้ำ
อันนี้เป็นหมักแตงน้อย แตงน้อยแตงจริง
เดินดีนะลูก
อืม
ปลูกนาแรงได้จ้านี่นี่เพิ่นนั่นปล่อยน้ำอยู่จากสามาใส่ใส่ปลายางแล้วก็ได้ปลูกแตงได้กินพร้อมเลย นี่หน่วยประมาณนี้แหละแต่ว่า
มาเบิ่ง
สุกหวานหวานหวานเด้อจ้าของแม่ยายจง บักแตงไทย <laughs> แตงไทย แตงไทยแตงไทยว่ามันแตงโม นี่เพิ่นปลูกแซมปลายางอันนั้นหน่วยหนึ่ง
อ่า
อืม เข้ามานี่หอมกลุ่มเลย หอมคักหอมแน่ นี่แบบนี้ก็หวานนี่จ้ะนี่ถึงว่าสิเป็นแมงนิดๆน้อยๆนี่หวานอย่างคักเลย นี่เรากำลังเก็บอยู่ ป้าเดี๋ยวเต็มกระตาแล้วตัวนี้ อ้ายสุกหมดแล้วเด้อจ้ะนี่ อยู่เฮียนนี่แม่ก็เฮ็ดกินซุมื้อซุมื้อเลยยายจุง
กินต้องมันมีเนาะ
อันนี้เพิ่นปลูกขายแซมซ้ำยางใหญ่ ขายกิโลละ สิบบาท ขาย
แจกทั้งแถมมาเราที่ในป่า
อืม ถ้าผู้ใดยางมาเอาเองนี่กระต้านี่เนี่ย เพิ่นแถมฟรีเลย <laughs> หอมคักหอมแน่
ให้ดมนะ
หอมบ่น้องตา
อืม
หอมหอม แล้วกำลังเก็บอยู่ โอ้ยหน่อยแล้วดังบ่ดีนี่หน่วยหนึ่ง นี่เพิ่นเปิดอันน้ำมัน น้ำมาใส่หล่องยางอันนี้น้ำก็เป็นน้ำมัน ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ ยามนั้นเพิ่นก็โหด มีหลายสายพันธุ์สายพันธุ์ลายก็มีสายพันธุ์ขาวก็มีเอ้ยว่าแม่นบักแตงโมหน่อย มึงเนี่ย
ให้แม่
พุ่น
ไหน
นี่ตัวนี้ตัวนี้กะแก่แล้วรอตาถ่ายสุกนี่
เอานี่
อืม
นี่แม่
น้อยน้อยๆแน่ๆแบบนี้เนี่ยนะแซ่บแซ่บเด้อจ้าเพ่นรับรองการันตีได้เลยเพราะว่า
เอ็นนอนนั่นเอ็น ให้นวล
กินทุกมื้อ
ให้นวล
นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยนี้กะ หน่วยนี้ก็เริ่มนี่แล้ว เริ่มที่ถือกินหอมแน่แล้ว กำลังสิ แกนี่หน่วยอ่อนนี่นี่หน่วยนี่ก็บ่ได้ละแม่จงนี่ นี่ หน่วยมันนั่น มันงอเด็ดออก แต่ว่าคือว่าสิเน่าดอกเอาถิ่มรถเนาะ มันบ่ได้ดอกถิ่มรถมัน
เดี๋ยวไว้เฮ็ดหยัง
ตัวหน่อยๆอ่อนๆแล้วก็เอาไปกินกับแก้ว บักแตงแม่น ถึงหน่วยน้อยๆจังซี่น่ะรับรองเนี่ยหวาน หวานอย่างคักเลยจ้า
เป็ดเห็นนั่น นั่นขาวๆนั่น
ใส่
นั่น
อันใดผักบุ้งตัวน่ะลูก
อิหยัง
แม่นบ่
ดอกผักบุ้ง
เป็ด
ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อประจำเลย
แฮนแฮน แฮน
ใส่อีหยังโอเป็ด
เอาล่ะเอาบ่ เอาบ่
เอาบ่ลูก
เอา
พอแล้วอยู่เฮียนเต็มอยู่
เอากินมื้อหลังก็ได้ตัวอะ
เอาเอาขอบคุณครับก็ยายจงก็ลูกขอบคุณครับอืม
หน่วยหน่อยครับมึงนะ
ขายกิโลละสิบบาท ผู้ใดสนใจบ้านแม่ยายจงนะจ้านั่นบ้านเพิ่นมาเลยมาซื้อเลยโลละสิบบาทรับรองหวานก็เก่าแซ่บก็เก่า ถึงว่าเป็นหมักแตงหนาแรงกะถึงสิหน่วยน้อยเนี่ยรสชาติมันสิหวาน เกิดสุนวยสุนวยเลย เกิดแบบว่ามันว่าสุนวยไหมสุเครือ
เห็น
เออหมดหมดหลายแต่ลูก
เหยียบเป็นเหยียบ
ใส่หนังตอนยายจงให้ตัวใด
อืม
ไป
อืมเหยียบ
เออตอนนั้นป้าหน่วยนี่แหม่ว่าแม่นสุกแล้วติ
ดูว่าพักนี้
บ่
มัน
ขวนยังดีๆอยู่
บ่สุกเลี้ยง
แต่ว่างามอยู่เด้
เลี้ยงงามกระดอมันก็
เขียด
เออ
บ่สุกเด้
เขียดเขียด
แต่กูพกไว้กูย่านมันอัน
เออเหลียงงามงาม
ถือแดด ย่านมันถือแดด
อืมปกไว้
อืมมันลวก
วิธีการเก็บแล้วก็ปกไว้พร้อม
กลัวมันจะลวก
ป้าดหลายอีหลีตัวละเนาะ มีทั้งทรงกลมทรงลี่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีหมด
เลยว่ากินก็เอาไปให้งัวกัน เพราะว่ามันเหี่ยว มันเหี่ยวแดดเหี่ยวลม อันนี้มันสุกเลยนี่
สุกบ่
บ่
ถ้าสุกขวนมันสิหลุดออกแล้วมันบ่ยายจง
เออขวดมันสิละยาอยู่
อืม
คันเฮาบ่สุกเฮาเอาไปมันก็ บ่ขวดมัน
อ๋อ
ขวดมันสิ
อ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้ขวนมันอันแตกแล้วหอมน้ำตัวนี้สุกแล้วเรียบร้อย
ขวดมันสิรุดได้เห็นบ่นั่น
อืมหลุดเลย
เขียด เห็น
ครับ
เขียดนั่น
เออเขียดเข้าไปหันแล้วลูก
ไผเพ่นเลยนะ เอิ้นแม่ติ
อืม หอมเลยเนาะหน่วยว่าหัน
หอมมันสุกแล้วเนาะ
อืม
ของตัวหอม
หอม เอาหมดเกลือเลยจ้ะ นี่มันจะเบิดแล้วถ้าคุณมันเห็นอีก
โอ้มีหอดบักอือ
แตงโมบ่มี น้อยเดียว
ปลูกบักอือบักแตงโมพร้อม
กูก็เอามาวานเจาะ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 
อืม
มันไม่สุกเลย
ตัวนี้ก็หลายอยู่เด้บ่ทันได้สุก คันตัวใดสุกน่ะหอมกุ้มโลด ใส่ได้ไปหน่อยเนี่ย ปลูกไว้ขึ้น สีหอมๆเหรอ
ว่ามึงเบิ่งมันมาหันมีน้อยสุกว่าต่อ
ต่อยางมาเบิ่งลูกยางเบิ่งมีหน่วยสุกบ่มันหอมๆบ่ลูกยางมาเบิ่ง
ยังไปลงน้ำเสีย
จะไปยางลงน้ำไหมลูกเบิ่งเบิ่งมีหน่วยสุกบ่
นี่นี่
ใส่มันหลุดขวนบ่
นี่
หลุดขวนบ่บัดนี้ อืม
ว่าดี
<laughs> จักหลุดบ่หลุดว่าหลุดโลดเด้นี่คือสีหอมๆเดี๋ยวเบิ่งหน่วยนี่ก่อน อุ้ยเบิ่ง พ่อว่าสีหอมๆเบิ่งเน่าซ้ำยายจง โอ้ยเสียดายเด้บ่ไปงัวติ
เอาไปอยู่กูสิข้านถือ
สิข้านถือมันบ่
มันใส่เนาะ
นั่นสุกอีหลีตัวนั้น
มันไม่ต่อ
นี่หน่วยนี่ก็สิอันเน่าอีกแล้วเด้นี่
ไปกินกับป้าไป
เขี้ยนี่นี่ อยากเน่าหลายอยู่
มันทางนี้มันอันนี้
หน่อยเพี้ยน นี่
เออ ดินมันแห้งอันน้ำมันเปิดมาบ่ถึงพี่เนาะ อืมนี่ตัวนี้ก็เน่าเสียดายเด้นี่นะ บักแตงไทยหน้าแล้งนี่ หอม แล้วกำลังเก็บอยู่
เพี้ยนทำมาหน่อย
เออเดี๋ยวแม่ไปลูก
เสร็จแล้วจะ
กระตาที่สอง
จะข้างก็
เกือบเต็มตา
จะถึงมาเก็บ
แต่สำนีก็นักย่างคักเลยเด้นี่
นักครับขันกูก็สิว่าอยากเอาเข้าไปสิ ในบ้านสิ
<laughs> เออนั่นแตกแล้ว
เอาไปให้งัวกัน
อืมนั่นสองหน่วยเลยบ่เอาไปติ
ใส่
นี่ มันถือคอยว่าบีบเบิ้งเน่าๆไหม
ไม่ล้างให้เอา หนัก หน่อยๆนี่ก็หนักแน่
เพี้ยนจะสอนภาคนี้
เออไปทั้งผุนเลยเดี๋ยวห้าจะได้กลับบ้านแล้วลูก
นี่ก็ไม่สุกเลยต่อเอ้ย
อืม ถ้าเก็บบ่สุกมันก็สิบ่แซ่บ
มันก็บ่อัน สุกง่ายหรอก
เออมันบ่สุกง่ายเวลาคนมาซื้อนี่เขาก็ต้องให้แบบได้กินทันใจเนาะยายจงเนาะ
ไม่ว่า
คันซื้อแล้วให้เขาไปบ่มเขาก็โอ้ยเสียเวลาจังซี่นะเขาก็อยากเนาะแต่เฮาซื้อเฮาก็ยังอยากกินแบบ ซื้อแล้วอยากกินเลยจังซี่นะ
คิดมื้อนี้กับมื้ออื่นก็แล้ว
เออ
เพราะว่ามันบ่
มื้อนี้เราเก็บจากสวนมื้ออื่นก็ สุก สุกบ่นี่นี่ นี่ก็สุกแล้ว
มันบ่หน่วยใหญ่คือยามฝนว่ะ
อืมคันยามฝนนี่หน่วยมันสิใหญ่แต่ว่ารสชาติน่ะหน้าแล้งนี่หวานกว่าเนาะ เนื้อมันน้อยก็จริงแต่ว่ารสชาติมันสิหวาน
อืมเห็นบ่มันโดดอยู่
อืม ถูกแดดแล้วมันลวก อืมพุ่นอ่ะ หลายจะจับเด้อลูก
หายัง
ผุนหน่วยงามยังคักเลย แตงโม
นี่หน่วย
ผุนหน่วยหนึ่ง
นี่สองหน่วยเนี่ยเบิดสวน
อืม นี่หน่วยหนึ่งหน่วยนี่ก็ใหญ่เติบอยู่เด้นี่นะ แตงโม
มิตรเพีย
เพียลงเต็มอยู่ปลอดสาร
เออ
ไป
ไปไปบ้านมัน
ไปบ้านปะนี่
ไปเอาคูมาหดยาง
มายางเบิ่งอันนั้นยายจงเก็บแตงไทยค่ะแตงไทยแตงโมพูนแล้วกำลังเก็บเห็นกับอ่าน้องต่อสิกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีค่ะ